สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากเช่นเคยครับไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของแผนการดำเนินงานของรัฐบาลในระยะต่อไปนะครับก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานของรัฐบาลระยะต่อไปนะครับหลังจากที่ได้มีการดำเนินโครงการคนละครึ่ง plus นะครับว่ารัฐบาลก็พยายามวางแนวทางแล้วก็เสริมรากฐานเศรษฐกิจให้มีความมั่นคงแข็งแกร่งนะครับอันจะก่อให้เกิดการกระจายรายได้ให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีแม้รัฐบาลมีระยะทำงานเนี่ยแค่4เดือนนะครับแต่ก็จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเป็นแนวทางให้กับรัฐบาลชุดต่อไปสามารถที่จะเดินหน้าต่อยอดไปได้นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังระบุนะครับว่างบประมาณที่ใช้ในโครงการต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ได้ยึดถือวินัยด้านการเงินการคลังสำคัญที่สุดนะครับหากสังเกตก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเพื่อแจกให้กับประชาชนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนอกจากนี้ก็ยังสามารถนำเงินงบประมาณกว่า 30,000 ล้านบาทไปชำระหนี้ให้กับธกส.นะครับซึ่งเป็นการรักษาวินัยทางการเงินการคลังส่งผลต่อความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเนี่ยจะรักษาพื้นฐานทางเศรษฐกิจสำหรับการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจนะครับนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่ารัฐบาลตั้งเป็นเป้าหมายหลักนะครับประเทศไทยเคยเป็นประเทศผู้นำในภูมิภาคมาโดยตลอดเกือบทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการท่องเที่ยวการเกษตรแล้วก็การอุตสาหกรรมโดยอาจยังคงยึดติดอยู่กับกฎระเบียบเดิมๆนะครับซึ่งไม่สอดคล้องกับกติกาใหม่ของโลกในปัจจุบันจำเป็นต้องกลับมาตั้งเป้าหมายใหม่อย่างไรก็ตามนะครับยังเชื่อมั่นนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยมีทั้งเรื่องของความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์และก็ภูมิรัฐศาสตร์ได้เปรียบประเทศอื่นๆนะครับซึ่งก็ไม่เป็นการเสียหายหากจะมีการตั้งเป้าหมายใหม่อีกครั้งนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลับมาเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคในอนาคตอันรวดเร็วนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีกรอบการพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ JBC GBC ซึ่งก็มีการกำหนดแผนการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยชัดเจนสำหรับการให้ความช่วยเหลือนะครับผู้เสียชีวิตที่กัมพูชาแล้วก็รัฐบาลก็จะดำเนินการให้การช่วยเหลือตามกลไกกฎหมายที่กำหนดไว้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับก็เป็นประเด็นต่างๆนะครับของรัฐบาลนะฮะในการที่ตั้งเป้าหมายในการทำงานนะครับในระยะเวลาที่จำกัดนะครับอีกประมาณ4เดือนอย่างที่ได้ทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับไปดูกันต่อครับในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายโสภณ สารัมในฐานะรองประธานกรรมการคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับและในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เปิดเผยนะครับถึงประเด็นของการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยในหลายจังหวัดนะครับกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเนื่องจากปริมาณฝนที่ตกลงมานั้นเนี่ยมีมากกว่าการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงต้องมีการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนสิริกิติ์และก็เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับการบริหารจัดการน้ำทั้ง3เขื่อนเนี่ยได้สมดุลแล้ว และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนกับปี 2554 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยได้เผชิญกับอิทธิพลของพายุนะครับหลายลูกเลยทีเดียวนะครับอย่างล่าสุดก็เป็นแมดโมนะคุณผู้ฟังแม้จะเป็นแค่ปลายหางนะครับแต่รัฐบาลก็ได้มีการเตรียมแผนรองรับไว้แล้วสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่ขัดต่อระเบียบบางเรื่องนะครับโดยเฉพาะระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเงินเยียวยานะครับคาดว่าจะมีการนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าที่ประชุมร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับและพร้อมนำเรียนนายกรัฐมนตรีต่อไปซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่าสถานการณ์น้ำในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังไม่ท่วมนะแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถบริหารจัดการได้มีความพร้อมในการรับมือส่วนเรื่องของน้ำรอระบายก็อาจจะมีอยู่นะครับทั้งนี้เนี่ยก็จะดำเนินการแจ้งเตือนประชาชนให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยทางด้านของนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยให้การต้อนรับผู้บริหารสภามวยโลกหรือว่า WBC ในโอกาสที่เข้าพบหารือนะครับแนวทางในการร่วมมือจัดการประชุมกีฬามวยนานาชาตินะครับในการแข่งขัน The 63 WBC and the First WBC Muay Thai Convention นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพครับระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนจนถึง 5 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่านับเป็นงานระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมวยในปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็คาดว่าจะมีผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยกว่า 2,000 คนจากทั่วโลกนะครับรวมถึงบุคคลสำคัญในวงการมวยทั้งในอดีตและปัจจุบันตลอดจนสื่อมวลชนต่างประเทศเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเวทีสำคัญในการตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางด้านกีฬามวยไทยของโลกนอกจากนี้ครับงานนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 นะครับภายใต้แนวคิดมวยไทยสู่มวยโลกสะท้อนวิสัยทัศน์ของประเทศในการใช้เสน่ห์แห่งความเป็นไทยและศิลปะการต่อสู้สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงกีฬาเชิงวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะครับพร้อมผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง Combat Sport Hub นะครับของภูมิภาคผ่านความร่วมมือกับ World Boxing Council นะครับเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองทั้งนี้นะครับสภามวยโลกก็ได้เรียนเชิญรัฐบาลไทยเนี่ยเข้าร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานดังกล่าวนะครับอย่างเป็นทางการเพื่อร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและผลักดันมวยไทยในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเพื่อให้เป็นสื่อกลางในการสร้างรายได้และก็เสริมสร้างชื่อเสียงของประเทศในเวทีโลกต่อไปนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันบ้างนะครับโดยทางด้านของนายอัคราพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะก็ได้มอบหมายให้ทางด้านของนางจตุพรโรจนพานิชรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.
เป็นผู้แทนนะครับในฐานะคณะรัฐมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนหรือ ASCC Leaders ของประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมการประชุมเวทีหารือระดับสูงของคณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนปี 2568 นะครับหรือว่า ASCC High Level Forum 2025 ซึ่งเป็นเวทีแรกของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอเชิงนโยบายในระดับรัฐมนตรีนะครับเพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงานของเสาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนณศูนย์ประชุมซันเวย์พีระมิดที่สหพันธรัฐมาเลเซียนะครับโดยทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.เนี่ยก็บอกว่าในช่วงของการเปิดการประชุมครั้งนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมของมาเลเซียเนี่ยนะครับในฐานะประธานคณะมนตรีประชาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนก็ได้เปิดเผยถึงแผนงานหลักประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับภายใต้การเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียในปี 2568 นะครับในประเด็นการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนามุ่งสู่ประชาชนอาเซียนที่เข้มแข็งเปี่ยมนวัตกรรมมีพลวัตและก็ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางซึ่งทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.ก็บอกว่าในโอกาสนี้เนี่ยตนเองก็ได้เข้าร่วมอภิปรายในหัวข้อ Advancing the AI and Innovation Agenda Future Proofing Talent Toward an Adaptive Inclusive and Sustainable ASEAN Community นะครับในประเด็น Opportunity and Risk the Gig Economy in ASEAN นะครับซึ่งได้นำเสนอสถานการณ์ของผู้ที่ทำงานในลักษณะชั่วคราวหรือที่เรียกกันว่า Gig Worker เนี่ยนะฮะของประเทศไทยเป็นกลุ่มแรงงานที่มักเผชิญกับความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็การเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอาทิการรักษาพยาบาลนะครับออมเงินเพื่อการเกษียณและก็การคุ้มครองทางสังคมอีกทั้งยังได้กล่าวถึงนโยบายพม.ใกล้คุณของนายอัคราพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ในมาตรการด้านการดูแลครอบครัวนะครับหรือว่า Family First and Care Economy เพื่อคุ้มครองคนทำงานด้านเศรษฐกิจและสังคมและที่สำคัญนะครับก็ได้แสดงถึงความพร้อมของไทยในการทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนและก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้านการบูรณาการเทคโนโลยีนวัตกรรมและก็การคุ้มครองทางสังคมนะครับโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในอนาคตอย่างยั่งยืนแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับในเรื่องราวของการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะนายกพิเศษแพทยสภานะครับก็มอบนโยบายในการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาครั้งที่ 10/2568 นะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยระบบสาธารณสุขกำลังเผชิญกับความท้าทายทั้งโรคอุบัติใหม่ภาวะโรคเรื้อรังที่เพิ่มขึ้นรวมถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการซึ่งแพทยสภาและก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อหาทางออกที่สมดุลระหว่างสิทธิของประชาชน คุณภาพบริการและสวัสดิการของแพทย์นะครับผู้ปฏิบัติงาน โดยปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่มีผลกระทบต่อการขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขก็คือความอ่อนล้าจากภาระงานและก็ค่าตอบแทนบุคลากรที่ไม่สอดคล้องกับภาระงานตนเนี่ยก็มีนโยบายนะครับหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีและขวัญกำลังใจบุคลากรนะครับซึ่งจะใช้แนวทางในการเพิ่มค่าตอบแทนตามภาระงานการแก้ไขโครงสร้างและกฎหมายให้เอื้อต่อการทำงานของบุคลากรตลอดจนการนำเทคโนโลยีด้านสุขภาพเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหานะครับรวมถึงให้ความสำคัญกับการนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ทางการแพทย์มาใช้ประโยชน์ซึ่งก็เชื่อมั่นนะครับว่า AI เนี่ยจะสามารถลดภาระงานได้หลายด้านนะครับอาทิการคัดกรองและวินิจฉัยโรคเบื้องต้นการอ่านผลภาพถ่ายรังสีวิเคราะห์ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการวางแผนการรักษาทำให้แพทย์มีเวลาในการดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นและก็ยังเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าสำคัญนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการขยายการเข้าถึงการบริการสุขภาพไปยังพื้นที่ห่างไกลผ่านระบบ telemedicine ที่มี AI ช่วยประเมินอาการเบื้องต้นและเชื่อมต่อกับแพทย์เฉพาะทางได้อย่างรวดเร็วรวมถึงการพัฒนาซูเปอร์แอปนะครับที่รวมบริการสุขภาพไว้ในที่เดียวพร้อมระบบ AI ที่คอยช่วยเหลือประชาชนเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งทางด้านของนายพัฒนาก็ยังบอกต่ออีกนะครับว่าการนำ AI มาใช้ในทางการแพทย์เนี่ยจำเป็นต้องมีมาตรฐานแล้วก็หลักจริยธรรมที่ชัดเจนนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะทำงานร่วมกับแพทยสภาอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อกำหนดแนวทางการใช้ AI ที่ปลอดภัยโปร่งใสและเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโดยแพทย์เนี่ยก็จะยังคงเป็นผู้ตัดสินใจหลักในการรักษาส่วน AI ก็เป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีแนวคิดที่จะนำการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยาเพื่อการบำบัดรักษาขั้นสูงหรือว่า ATMP เนี่ยนะครับที่เป็นจุดแข็งด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศนะครับซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของแพทยสภาในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพช่วยสร้างความมั่นใจในประโยชน์และความปลอดภัยกับประชาชนและผู้รับบริการทั้งนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะร่วมมือกับแพทยสภาอย่างเต็มที่ในการปรับปรุงพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมฉบับใหม่ให้ทันสมัยสอดคล้องกับบริบททางการแพทย์นะครับและสาธารณสุขที่เปลี่ยนแปลงไปช่วยสร้างสมดุลและความเข้มแข็งของแพทยสภาในการกำกับดูแลมาตรฐานวิชาชีพคุ้มครองสิทธิของแพทย์ผู้ปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรมแล้วก็สร้างกลไกในการทำงานที่รองรับเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับโดยไม่สูญเสียหลักการพื้นฐานของวิชาชีพการยึดมั่นในจรรยาบรรณแล้วก็ประโยชน์ต่อทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวของ BOI มั้งครับที่ร่วมกับกลุ่มบริษัทไมเดียนะครับผู้นำเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะจัดงาน Midea Group Sourcing Day นะครับในการจับคู่ธุรกิจผู้ประกอบการไทยผลักดันการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศนะครับหรือว่า local content เสริมสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ยกระดับ supply chain ในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยนะครับก็คาดว่ามูลค่าซื้อขายชิ้นส่วนเนี่ยก็กว่า 1,500 ล้านบาทเลยทีเดียวครับโดยทางด้านของนายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ก็เปิดเผยนะครับว่า ตามที่ BOI เนี่ยได้ผลักดันนะครับนโยบายส่งเสริมการใช้ชิ้นส่วนในประเทศหรือว่า local content โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า BOI เนี่ยจึงได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทไมเดียนะครับผู้นำเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับโลกจากประเทศจีน แล้วก็ได้มีการจัดงานใหญ่เลยครับในช่วงเวลาที่ผ่านมากับ Midea Group Sourcing Day เนี่ยนะฮะ เพื่อส่งเสริมการจัดซื้อจัดหาชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศ สนับสนุนผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ SME นะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain อุตสาหกรรม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก ก็มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 400 คน ประกอบไปด้วยผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศไทยนะครับประมาณ 260 คนจาก 145 บริษัท กลุ่มไมเดียนะครับโดยผู้บริหารบริษัทแม่เนี่ยได้นำทีมงานฝ่ายจัดซื้อเดินทางมาจากประเทศจีนครับเพื่อเจรจาธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยกว่า 100 คน ทีมงานสมาคมรับช่วงการผลิตไทย สมาคม PCB และหน่วยงานพันธมิตรอีกกว่า 40 คนนะครับ โดย Midea Group เนี่ยก่อตั้งขึ้นในประเทศจีนเมื่อปี 2511 นะครับเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะภายในบ้านอย่างเช่นเครื่องปรับอากาศตู้เย็น เครื่องซักผ้ารวมถึงการให้บริการด้านการจัดการพลังงานนะครับได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2559 โดยในระยะแรกเนี่ยเป็นการควบคุมกิจการของกลุ่มบริษัทโตชิบ้านะครับและตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าลงทุนในไทยอย่างเต็มที่ภายใต้ชื่อกลุ่มไมเดียนะครับปัจจุบันมีโรงงาน 8 แห่งจ้างงานบุคลากรไทยกว่า 10,000 คนนะครับในจำนวนนี้เนี่ยเป็นการจ้างงานทีมวิจัยและพัฒนากว่า 200 คน เม็ดเงินลงทุนรวมกว่า 12,000 ล้านบาทนะครับ โดยกิจการของไมเดียในไทยเนี่ยถือเป็นการผลิตที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศจีน แล้วก็เป็นฐานการผลิตเครื่องปรับอากาศที่ใหญ่ที่สุดของโลกในกลุ่มไมเดียนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโรงงานที่ชลบุรีก็ยังได้รับรางวัล Global Lighthouse Network นะครับ โดย World Economic Forum ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 โรงงานอัจฉริยะล้ำสมัยที่สุดในโลกประจำปี 2025 อีกด้วยนะครับสำหรับงาน Midea Group Sourcing Day เนี่ยนะฮะประกอบด้วย 2 กิจกรรมหลักนะครับได้แก่การนำเสนอนโยบายจัดซื้อของกลุ่ม Midea โดยบริษัทเนี่ยได้ชี้แจงหลักเกณฑ์มาตรฐานการผลิต แนวทางในการคัดเลือกซัพพลายเออร์นะครับสำหรับ 70 ชิ้นส่วนสำคัญจาก 10 กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะชิ้นส่วนโลหะโครงสร้างและระบบนะครับรวมไปถึงชิ้นส่วนยางและพลาสติกเป็นต้น แล้วก็การจับคู่ธุรกิจหรือว่า business matching เนี่ยนะครับระหว่างฝ่ายจัดซื้อของกลุ่ม Midea แล้วก็ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 60 บริษัท ซึ่งคาดว่าจะเกิดมูลค่าซื้อขายชิ้นส่วนเนี่ยกว่า 1,500 ล้านบาทนะครับ BOI ก็ให้ความสำคัญกับการส่งเสริม การใช้วัตถุดิบและชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทย โดยที่ผ่านมา BOI ก็ได้ร่วมกับพันธมิตร จัดกิจกรรมเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งงานใหญ่ประจำปีอย่าง Subcon Thailand และ Thailand Electronic Circuit Asia นะครับ รวมทั้งงาน Sourcing Day ร่วมกับบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำอย่างเช่น BYD นะครับ MG แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับโดยการจัดงานร่วมกับกลุ่มไมเดียในครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่เป็นการร่วมมือกันนะครับกับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะและ BOI ก็จะเดินหน้าทำงานร่วมกับบริษัทรายอื่นๆต่อไปนะครับเพื่อผลักดันให้เกิดการซื้อขายชิ้นส่วนในประเทศการถ่ายทอดเทคโนโลยีรวมทั้งการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและต่างชาติเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทยและยกระดับ supply chain ในประเทศเนี่ยนะครับรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมใหม่ๆในอนาคตนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของนายหลี่กัวหลินนะฮะรองประธานของ Midea Group ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางการผลิตและก็กระจายสินค้าที่สำคัญของ Midea นะครับโดยเฉพาะบริษัทเนี่ยมีการซื้อชิ้นส่วนไทยกว่า 32,000 ล้านบาทต่อปีครับครอบคลุมกว่า 400 หมวดเพื่อใช้ในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทต่างๆนะครับปัจจุบันบริษัทมีซัพพลายเออร์ในประเทศไทยแล้วเนี่ยกว่า 500 รายด้วยกันแล้วก็มีแผนที่จะเพิ่มการใช้ชิ้นส่วนในประเทศจากร้อยละ 40 เป็นร้อยละ 60 ใน 5 ปีข้างหน้านะครับโดยบริษัทเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาความร่วมมือกับผู้ประกอบการไทยเนี่ยอย่างแท้จริงให้สามารถก้าวเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานของ Midea ได้เพิ่มขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับศักยภาพทางการแข่งขันสร้างเครือข่ายการผลิตที่แข็งแกร่งให้กับ Midea แล้วก็สร้างการเติบโตของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้เวลาหมดลงแล้วแหละครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับทาง YouTube Rtarf Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 039-2-84288-6 หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 159-0-13263-7 ชื่อบัญชี การถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหม ประจำปี 2568 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 022229814